เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคเรามาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบสอง เนอะเขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้พร้อมทั้งตรวจสอบว่าเวกเตอร์ที่ได้ในแต่ละข้อเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรอ่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าเวกเตอร์ พี คิว เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ P ซึ่งมีสามสิ่งอันดับ เป็นหนึ่ง สาม ลบสอง และจุดสิ้นสุดอยู่ที่ Q ซึ่งมีสามสิ่งอันดับเป็นลบสาม หนึ่ง สองนะ โอเค ก็ได้ถ้าอยากได้เวกเตอร์ พี คิว จุดลายอยู่ที่ Q ก็นี่ไงเอา Q ตั้งลบด้วย P คือลบสาม หนึ่ง สองลบกับอะไร P หนึ่ง สาม ลบสอง อ่ะลบกันได้อะไร ลบสี่ ลบสอง สี่ถูกปะ ลบสามลบหนึ่งได้ลบสี่ หนึ่งลบสามได้ลบสอง สองลบกับลบสองได้สองบวกสองเป็นสี่นะ อ่ะโอเค พี่ก็บอกว่าอืม พี คิว ถ้าสมมติดึงออกมาจะได้อะไร ลบสอง สอง หนึ่ง ลบสอง อ่ะดึงให้อยู่ในรูปต่ำๆไว้ก่อนนะแล้วก็ค้างเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันมีอีกสองตัวที่เขาให้มา อ่ะคือนี่ เขาบอกว่า เวกเตอร์ อาร์ เอส เนี่ยเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีทิศทางเดียวกันกับสอง หนึ่ง ลบสอง อืม เราก็ต้องหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของไอ้สอง หนึ่ง ลบสองก่อนนะก่อนอื่นคือหาขนาดมันเลย ขนาดของมันก็คือ สองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกลบสองกำลังสองทั้งหมดใส่ root โอเค อ่ะก็ได้แหละ root เก้าเท่ากับสามอ่ะขนาดของมันคือสามดังนั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของมันคือ หนึ่งส่วนสาม นะ คูณกับสอง หนึ่ง ลบสองโอเคปะ อ่ะโอเคดีเลยประมาณนี้ ทีนี้ อ่าอันที่สามเขาบอกว่า เอ ซี เนี่ยเวกเตอร์ เอ ซี เนี่ยเป็นเวกเตอร์สี่หน่วยที่มีทิศทางตรงข้ามกับเจ้านี่ อ่ะจัดการเจ้านี่ก่อนได้แหละ ลบสี่ลบสองได้ ลบหกลบสองลบหนึ่งได้ลบสามสิบเอ็ดลบห้าได้หกอือหือชัดเจนชัดเจนเลยนี่ไง ดึงลบสองออกมาก็เหลือเอ้ยดึงลบสามออกมาเหลือสองหนึ่งลบสองอือหือชัดเลยดังนั้นอ่ะจริงๆพี่รู้แล้วมันขนาดมันคือเก้าแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูขนาดของมันก่อนลบหกกำลังสองบวกลบสามกำลังสอง บวกหกกำลังสอง อ่ะ สามหกบวกสามหกเจ็ดสิบสองเจ็ดสองบวกเก้าได้แปดสิบเอ็ด ตอบเก้า เพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้เวกเตอร์สี่หน่วย เวกเตอร์สี่หน่วยก็นี่ไงสี่ส่วนเก้า คูณกับอะไร อู้หูเกือบแล้ว ทิศทางตรงข้ามกับ ทิศทางตรงข้ามกับ ใส่ลบด้วยนะจ๊ะ ลบสี่ส่วนเก้าแล้วก็คูณกับทิศทางของมัน นี่คือเจ้านี่และเจ้าเนี่ยพี่บอกว่าพี่ดึงลบสามออกมา ก็เหลืออะไร นี่ไงลบสี่ส่วนเก้าคูณลบสามแล้วก็เหลือ สองหนึ่งลบสองเห็นไหมเหมือนเจ้าพวกตัวข้างบนเลย นะ อ่ะ พี่ขอพี่ขอขึ้นมาเขียนตรงนี้นิดนึงได้ไหม อ่ะ ได้อะไร สี่ส่วนสามคูณกับสองหนึ่งลบสองนะโอเคปะ อ่ะอันนี้คือ เอ ซี นะจ๊ะอ่ะโอเคเห็นไหมมีสองหนึ่งลบสองมีสองหนึ่งลบสองเป็นเป็นตัวแสดงทิศทางเป็นเบส ของหนึ่งสองสามหมดเลยดังนั้นพี่สามารถสรุปได้แล้วว่าอะไร อ่ะเริ่มต้นที่ตัว ตัวนี้ก่อนก็ได้สองกับสาม อ่าเห็นได้ชัดว่าสองหนึ่งลบสองกับสองหนึ่งลบสองเห็นไหมข้างหน้าสัมประสิทธิ์เป็นบวกเหมือนกันดังนั้นพี่บอกว่า ดังนั้นพี่บอกว่า อ่าใช้ปากกาสีแดงแล้วกันนะ อ่ะข้อแรกเลย อาร์ เอส เนี่ย มีทิศ เดียว กัน กับเวกเตอร์ เอ ซี อ่ะแต่ ทั้งคู่ มี ทิศทาง ตรงกันข้าม กับเวกเตอร์ พี คิว เพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ พี คิว เราได้ออกมาตรงนี้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นลบไงเออมันก็เลยคนละทิศทางกันเลย นะครับ โอเคเนอะ อ่ะทีนี้ ข้อสรุปที่สอง เอ ซี และ พี คิว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบกับอ่าเจ้า อาร์ เอส แล้วกัน นะ เอ ซี และ พี คิว มีขนาดเป็น อ่ะดู เอ ซี กี่เท่าของ อาร์ เอส นี่ไงสี่ส่วนสาม หนึ่งส่วนสามโอ้โหสี่เท่าชัดเจน เอ ซี เอ ซี คือมากกว่าสี่เท่าก็คือมีขนาดเป็น มีขนาดเป็นอะไร สี่เท่า และ พี คิว ล่ะ นี่ไงสอง กระโดดเป็นหนึ่งส่วนสาม อ่ะแสดงว่าหกเท่าไง ของอะไร อาร์ เอส ตาม ลำดับ เรียบร้อย เห็นไหม เรียบร้อยเลย จบแล้ว สรุปได้สองข้อนะครับ ตามนี้เลย ข้อแรกคือ อาร์ เอส เนี่ยมีทิศทางเดียวกันกับ เอ ซี แต่ทั้งคู่เนี่ยมีทิศทางตรงกันข้ามกับ พี คิว ส่วนข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า เอ ซี เวกเตอร์ เอ ซี เนี่ยและเวกเตอร์ พี คิว เนี่ยมีขนาดเป็นสี่เท่าและหกเท่าของเวกเตอร์ อาร์ เอส ตามลำดับ นี่ไง คือเราสามารถบอกว่าเป็นสี่เท่าได้เลย เพราะว่าอันนี้เป็นเวกเตอร์สี่หน่วยนี้เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ระหว่างระหว่าง เอ ซี กับ อาร์ เอส อะเพราะฉะนั้น เอ ซี เนี่ยเป็นสี่เท่าของ อาร์ เอส แน่นอน ส่วนเจ้า พี คิว เนี่ย สองไงสองเทียบกับหนึ่งส่วนสามก็คูณหกเข้าไปก็ได้สองแล้ว ก็คือหกเท่านะครับ ก็คืออ่ะเรียบร้อยนะสำหรับข้ออะไรเนี่ยข้อยี่สิบสอง นะครับ ก็ สรุปได้สองข้อตามนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับข้อยี่สิบสอง อ่ะ งั้นต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อยี่สิบสามกันนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันต่อที่ข้อยี่สิบสามกัน อ่ะข้อยี่สิบสามสิ่งที่ได้เข้ามาคือ เขาบอกว่า จงตรวจสอบจงตรวจสอบว่าเวกเตอร์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เวกเตอร์คู่ใดบ้างที่ขนานกันอ่ะมีสามมีสามอันเหมือนเดิมเอามาเอาอันแรกก่อน อ่ะ ถ้าอยากหา พี คิว ก็นี่ไงไม่มีอะไร พี คิว ก็ชี้ไปทาง Q ใช่ไหมก็เอาจุด Q ตั้งคือลบสองศูนย์หนึ่ง ลบกับจุดเริ่มต้นคือหนึ่งสี่สาม ได้มาเป็นไร ลบสามลบหกลบสองถูกปะ ลบสองลบหนึ่งได้ลบสามศูนย์ลบสี่ได้อู้หู พี่ตายแล้วถามจริง อับอายมากๆขอโทษทีลบสี่ขอโทษครับโอ้โหโทษทีครับโทษทีหนึ่งลบสามได้ลบสองโทษทีนะเออ เห็นไหมบอกแล้วบางทีมันพลาดกันได้เออใช่อีกเรื่องนึงที่อยากเตือนการเขียนตัวเลขก็สำคัญเหมือนกันนะบางทีพี่อาจจะเขียนเลขสี่กับเลขหกแบบคล้ายๆกันเออ ก็นั่นแหละเรียบร้อย <laughs> โอเคนะ พี คิว ได้ลบสามลบสี่ลบสองเออเวลาเขียนก็เขียนดีๆแล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ ต่อมาเขากำหนดให้ U เนี่ยเป็นสามสี่สองซึ่งเมื่อกี้เป็นลบสามลบสี่ลบสองเพราะฉะนั้นสามารถสรุปได้เลยอย่างแรกว่า พี คิว กับ U เนี่ยมีทิศตรงกันข้ามกันแน่นอน แน่นอน อ่ะโอเคทีนี้เรามาโฟกัสที่ โอ อาร์ ดีกว่า อืม มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิดและจุดสิ้นสุดสิ้นสุดที่จุด R อ่ะ โอ อาร์ ใช่ไหมชี้ไปทาง R ด้วยเอา R ตั้ง ห้าศูนย์สอง ลบกับ origin จุดกำเนิดอ่ะก็สุดท้ายก็ตัวเดิมมาแหละ นะเวกเตอร์ โอ อาร์ ก็คือตัวนี้ ดังนั้นมันก็จบแล้วปะ ไอ้ห้าศูนย์สองเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกันนะ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันกับไอ้ตัว สามสี่สองเลย นะเพราะว่าข้อนี้เขาถามว่า เวกเตอร์คู่ใดบ้างที่ขนานกัน ใช่ไหม อ่ะถ้าขนานกันพี่ก็บอกได้เลยว่า เวกเตอร์ พี คิว ขนานกับเวกเตอร์ U จบแล้วแค่นี้ ส่วนเจ้าเนี่ยไม่ได้ขนานอะไรกันแต่ถามว่าสิ่งที่พี่เห็นคืออะไร สาม สี่ ห้าและนี่เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นขนาดขนาดขนาดของหนึ่ง อ่ะไม่เขียนอย่างนี้ดีกว่า ขนาดของ พี คิว เท่ากับขนาดของ U เท่ากับขนาดของ โอ อาร์ นะแต่เขาไม่ได้ถาม <laughs> เออเขาไม่ได้ถามแต่พี่ดันไปเห็นเองพี่ผิดเองพี่เห็นเออก็แค่นั้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พี่สังเกตได้เพราะว่าสาม สี่ ห้าเออเมื่อกี้พี่เพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้เหมือนกัน <laughs> จากที่พี่เตรียมมาพี่ก็ไม่ได้เห็นเออโอเคเนอะ อ่ะประมาณนี้แหละ ข้อนี้ก็ตอบว่า เวกเตอร์คู่ใดก็คือคู่หนึ่งขนานกับคู่สองนั่นแหละก็คือ พี คิว ขนานกับ U นะครับโอเค สำหรับข้อยี่สิบสามก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับโอเค เรียบร้อยครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูคลิปความรู้อย่างน้อยวันละคลิปนะคะ